พ่อหมูกรอบ พ่อหมูกรอบทำอะไรครับ นอนสบายชิวๆเลยนะเราอะชิวๆเลยนะเราอะ ดูดิ อ้วนบึกหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อพ่อลูกอ่อนใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะพาเข้าไปดูลูกหมูกรอบแล้วนะ อายุครบ 30 วัน แล้วก็4 อาทิตย์ ครบ4 อาทิตย์ละดู ดู พ่อเขาทำที่ให้แบบ ให้ไอ้เจ้า ลูกเหมียวนี่แบบ ห้องน้ำเขาแต่ยังไม่ใช้เขายังไม่ใช้ ดูสิ แต่ตรงนั้นคือห้องน้ำของพ่อหมูกรอบแม่หมู แม่มิซี่ ลืมให้ดู อันนี้ก็คือทำบ้านให้เขาจากลัง เพราะว่าตอนแรกก็อยู่ลังเล็ก ตอนนี้ก็เดินได้แล้วเริ่มวิ่งแล้วนะ เริ่มวิ่ง เริ่มรู้จักแบบตะกุยละ รู้จักแบบทำความสะอาดตัวเอง เริ่มรู้จักงับงับละ อายุ 4 อาทิตย์ ไหนไหนไหน แม่ขอส่องความน่ารักน่าเอ็นดูหน่อยสิกำลังกินนมเลย แต่เขาจะชอบเหมือนแบบ เล่นมวยปล้ำกัน เฮ้ย ดูดิ ดูดิ แย่งกันละ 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 หมูหยอง หมูหวาน โอ้ย เอ้า อย่าแย่งกันนั่นนั่นนั่นสิแย่งกันนะแม่รำคาญแล้วนะ แม่มิซี่รำคาญแล้วนะ เริ่มดื้อนะ เริ่มดื้อนะ เดี๋ยวแม่ช่วยมิซี่เดี๋ยวแม่ช่วย เดี๋ยวแม่ช่วย อันนี้คือใคร คนนี้เจ้าหวานน้อย เจ้าหมูหวาน หมูหวานนี่แบบ ลืมตาก่อนหมูหยอง2 วัน แล้วก็เหมือนจะเดินได้ไวได้คล่องกว่าเจ้าหมูหยอง ตัวหมูหวานจะตัวเล็กกว่าหน่อยหนึ่งตามชั่งน้ำหนักประจำทุกวันทุกวันออกมาวันแรกก็น้ำหนักน้อยกว่า น้อยกว่าตัวผู้นั่นแหละ ดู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 เขา นมมีหลายเต้าแต่ว่าน้ำนมก็ไม่ได้ออกทุกเต้าไง ก็จะแย่งกันขนาดมีแค่สองตัว เฮ้ เฮ้ นี่ใครอ่ะ อ๋อ หัวสวยๆตรงนี้นะ ลายสวยๆ นี่ลายแบบเนี้ย คือเจ้าหมูหยอง เจ้าหมูหยอง แต่หมูหวานเขาจะแบบเหมือนหมูหวานเขาลายสวยกว่าตามตัว แต่หมูหยองเขาก็จะเป็นแบบลายระเบียบตรงเนี้ย มากกว่าดูเขาทำเฮ้ยมาให้แม่ส่องหน่อยสิลูก ให้แม่ส่องนี้ นี่คือใครอ่ะ นี่คือใครอันนี้สาวน้อยหมู สาวน้อยหมูหวาน สาวน้อยหมูหวาน พ่อมาละ พ่อมาละ เดี๋ยวชอบมาหาเรา ชอบมาหานะ ชอบมาหานะ อ่ะ หยอง หยองโชว์หน้าหน่อยลูก อายุครบ 30 วัน ให้ท่านผู้ชมกดติดตามความน่ารักของหมูหวานหน่อยครับ อ้าว อ้าว เจ็บแล้ว แม่เจ็บแล้ว แม่เจ็บ แม่เจ็บ อุ๊ย ไป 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 อุ้ย ดูสิ ดูเขาข่วน ตัวเล็กๆ ข่วนเป็นรอยเลย มานี่มา มานี่ มานี่ หาแม่ หาแม่มา หาแม่มา ชอบมาหานะ ชอบกัดด้วย คนนี้ใคร คนนี้ คนนี้ใคร คนนี้หยอง คนนี้หมูหยองครับ คนนี้หมูหวานค่ะ หมูหวาน หมูหวานค่ะ อ่ะ คลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วย ไม่ทำคลิปยาวหรอก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อ อันนี้สาวน้อย พ่อเข้ามาละ พ่อหมูกรอบมาละ อ่ะ เข้ามา เข้ามาหาลูกเร็ว เร็ว เข้ามาสิ สวัสดีครับ ขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ รอดูผมโตด้วยนะครับ นะ เริ่มละ เริ่มละ สงสัย สงสัย เอ้า เอ้า มาอยู่ด้วยกันหน่อย มาอยู่ด้วยกัน ใครโตกว่า ใครโตกว่ากัน ให้ท่านผู้ชมดู ใครโตกว่านะ เจ้าหมูหยองจะโตกว่าหมูหวาน สวัสดีครับ เอา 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 เดินมา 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 มาโชว์กล้องเลย มา